ทำไมเขาไม่เหมาดาบคู่มาด้วยพี่มันจะจบเลย เลเลเซอร์คู่ประกอบกันได้ด้วยนะ เป็นฮาโตริเลยอะ ช็อกกี้
ลงไหนลงนี่อีกเปล่า ใจตรงกันตรงนี้อีกเปล่า
ลงไหนได้พี่ลงเลยพี่ อย่าลงน้ำก็พอ
เอาเลยตรงไหนก็ได้ได้หมดอะ
อ่ะไปสุดเมืองเลย
นี่ลงน้ำนี่ลงตรงนี้พี่ไม่ค่อยมีคนยิงเราแน่นอน
เอาเลยตรงนั้นก็ได้ไปแล้วเดี๋ยวเก็บปืนแล้วเดี๋ยวค่อยขึ้นมาหาเขาที่เมืองใหม่
เราก็ไม่มีปืน <laughs> ไป พี่ลง
Go go go
ก็น่าจะเจอแหละ นั่นไง
ล่อง
มา
นี่กลับมาบี้อีกแล้ว
ไอ้นี่นะ
นะมานะ
วิ่งต้องวิ่ง เข้าเข้าร่องมรสุมนะแล้วจะถึงพื้นเร็ว
ขวาเรา
ล่มมรสุมคืออะไรวะพี่
ต้องถึงก่อนนะเนี่ย เนี่ยร่องมรสุมเนี่ยเนี่ยเนี่ยร่องมรสุมเนี่ยจะถึงเร็วเนี่ยเนี่ยร่องเนี้ย
ไอ้เหี้ยเขาถึงจริงด้วยพี่เขาโดดลงไปแล้ว
มาถึงแล้ว
ไหนอ่ะ
เขาเขาโดดลงมาแล้วนะระวัง ข้างหลังพี่อ่ะไม่เห็นเหรอ
เขาโดดมาข้างล่าง ไปเอาอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
โอ้โหเก็บมือก่อน อันดับแรก
ถุงนี้บอดอ่ะตัวหนึ่ง หลัง
เฮ้ยบอทหรือคนนะทำไมเขาเอาปืนพกยิง
เกิดใหม่แล้วเว้ยมั้ย
หน้า
ยิงตั้งนานไม่โดน
Airdrop has been delivered.
เบื่อ เดินทางช้าไปหน่อยกระสุน
น่าจะยิงอยู่ในในบ้านบ้านข้างล่างอะ
มีคนมีคนยิงบ้องมา อยู่แถวๆนี้ยิงบ้องมา อยู่บนหลังคา
เป็นผงมาแล้ว
Airdrop has been delivered.
ฝากเก็บงานด้วยพี่
อยู่ข้างหลังบ้านพี่ มันเยอะเกินไปแล้วพี่ หลังเนินหมดเลยอ่ะ
Hacker incoming.
อืม
ไม่ต้องไปยิงหรอพี่
เจอแต่บอท อยู่ในบ้านด้วย
มีตัวลงใหม่ แถวบอทประมาณสามสี่ตัว
อันนี้คนไหมเนี่ย
บอทพี่บอทหมดเลย แต่มีเมื่อกี้ที่ วาย ดี อ่ะเมื่อกี้ที่ยิงไอ้นั่นอ่ะน่าจะกำลังมาจากขอบวงทาง
ทางพี่เหรอ
ภูเขาตรงเนี้ยหน้าผมเนี่ย
นี่มีคนโยนระเบิดหน้าพี่เนี่ย
นี่ไงพี่แล้ว
Trap deployed.
เขาดูมาจากของผมนี่ไง
Hacker incoming.
แฮกเจอสองตัวครับ ที่ วาย ดี ครับ เล่นแท็บนะแฮกแฮกแท็บทิ้งหมดแล้วครับ
เฮียคนพี่คน ไม่ขับรถไปแล้ว
คนดิ
เฮ้ยมีคนติดแท็บมีคนติดแท็บที่ที่ที่เดิมที่เดิมของไอ้เนี่ย
นี่ไงพี่ล่วงละ คนคนคนผมยิงล่วงละ
โอ้ยแม่งเอ้ยจะแตกอยู่แล้ว
ไอ้เหี้ยไม่โดนวะ โอ้ยชีวิตชิบหาย
อ้าว
เขาอยู่ไหนอะ
อ้าวโดนขโมยรถ
ได้ยินเสียงอยู่ข้างหน้า
โดน ขโมยรถ
Airdrop has been delivered.
โอ้ย
เนี่
ตามอยู่
เหี้ยติด
ยลงรถที่ลงรถมีคนที่ลงรถมีคนที่ลงรถมีคน
ตามอยู่
พี่ไฮอยู่อะพี่ผมมากับพี่ก๊อฟแล้ว
แตกแล้วแตกแล้วตัวนี้แตกแล้ว
นี่ไง
เออ
พี่ข้างหน้าผมเวแม็กข้างหน้าผมเวแม็กพี่
อ๋อไข่
เออเยอะ
กำลัง
อัดนะ
ครับ
กำลังไปกำลังเข้าไปเอาเวเวแม็กโดนที่อื่นไปแล้วนี่
กระโดดลงใหม่เปล่า นั่นน่ะเห็นป่ะข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าทิศร้อย
นั่นนั่นนั่นข้างหน้าเรา
ไอ้ทิศเจ็ดห้าทิศเจ็ดห้า
เห็นแล้วเห็นแล้วพี่
ทิศเจ็ดห้าไฮเขาโดดลงมา
ข้างหลังข้างหลัง
มีใกล้เรามีใกล้เราอีก
ใช่ใช่มีมีตัวชิด
มีรอยเท้ามา คนนะ
วูบวูบวูบ อ้าวไม่ใช่นี่หว่า
พี่เราต้องโดดลงล่างแล้ว
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
พี่แล้วพี่เอ็กใช้พยาบาลไปสองชาร์จแล้วหมดแล้ว
เออแทนที่จะเข้ามา
ซ้ายซ้ายไฮ
ไปแล้วมาอยู่แล้วไอ้
เห็นแล้วพี่ นอนอยู่หลังหิน
ไปแล้วไม่อยู่แล้ว
พี่วงมันอยู่ตรงนู้นเลยนะข้างหน้าเลย
ตีตีรอพี่ด้วยตี
Airstrike ผมไม่มีนะพี่
รอชาร์จอย่างเดียว
อยู่ในอยู่ในควันเหรอ
เอา พี่พยาบาล
เฮลจิโน่ล่วง
สามสองนะสามสองนะ
เฮ้ยพี่เก็บพยาบาลไว้ก่อนดิ เขาอยู่เนินนู้นพี่
ค่อยๆขยับไปค่อยๆขยับไปค่อยๆขยับไป
อยู่เนินหน้าเราแหละพี่ ระเบิดไป
ตรงไหนแล้ววะ
ตุ่มไประเบิดอะ นั่นน่ะเห็นป่ะ
อ๋อนู่นนู่นอยู่นู่น
ทิศทิศเก้าสองทิศเก้าสอง
นี่ไงที่ระเบิดที่ระเบิดที่ระเบิด
ไปชิดแล้วมั้ง
อย่าบัง airstrike ผมนะ
นี่นี่นี่อยู่ด้านอยู่ด้านซ้ายอยู่ด้านซ้ายเอาด้านซ้ายก่อน
เฮ้ยมีด้านซ้ายด้วยด้านซ้ายด้านซ้าย
หลังหิน
สวยซ้าย
เขา
วิ่งมา
ไว้
อยู่ไหนอะ
วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาข้างหน้าแล้วนั่นน่ะ
ซ้ายไว้ นี่ข้างหน้าเลยข้างหน้าเลยนะ
เอาไอ้คิววิ่งไปไหนวะ
ตามหาไม่เจอหาไม่เจอหาไม่เจอ
แม่ตายไป
ผมจะโดนผมจะโดน airstrike ตัวเองไหมเนี่ย
ระเบิดอะต้องระเบิดอย่างเดียวอะ
เออใช้ระเบิดแทนใช้ระเบิดแทนใช้ระเบิดแทน
เขาอยู่หลังเนินเหมือนกันนั่นน่ะ
ระเบิดไม่มีแล้วพี่
อ่าไม่เป็นไรงั้นรอเลย
มันบีบไปทางเขาอะ วงมันบีบไปทางเขา
ต้องเข้าคู่อะทั้งนั้น
เรามีสองคนช่วยกันยิงเอาเป็นช่วยกันยิงแทน
โอ้ยระเบิดมาทางซ้ายทางซ้าย
อุ้ยโอ้โหระเบิดมา
เห็นไหมอยู่ทางซ้าย
อ่า
อ๋ออยู่ทางนี้อยู่ทางนี้
นั่นนั่นตรงก้อนหินก้อนเล็กก้อนหินก้อนเล็กก้อนหินก้อนเล็ก
วงกำลังบีบพี่
เออโอเคนั่นแหละไม่เป็นไรสองคนช่วยกันยิงก็ได้อยู่ วงเล็กแล้ว
วงนี้วิ่งเรียน
ยังไง เออ
นี่ไง
ไอ้ดอกช็อตว่ะไอ้แจ็คพันเมตร
ลูกซองระยะไกล <laughs> ยิงกดไปก่อน